เฮ้ย เอาเลยนะ Yes sir, yes sir. Dandy World อัปเดตใหม่ อัปเดตแค่คำขึ้น ไม่สามารถเห็น skin ตัวเองได้ เอ็น พี มีการพูด เอ็น พี ด้วย ถ้าจำไม่ผิดมันจะหมายถึงว่า no problem ใช่ปะ ตะเลเอาตะเล ใครมันปั่นเร็วชิบ ปั่นเร็วแบบ ขี้หมาระเบิด วีกำลังปั่นอีกเครื่องวี แบบก็ ก็เกือบแล้ว เหมือนที่เสียงใครบางคนนึก บู๊ ระวังระวังผีเสื้ออยู่นุ้ย คือ คืออะไรอะทุกคนอยากรู้มาก Get the Get the motherfucker คลิปน่าจะไม่ค่อยนานแน่เลย แหวนแหน แหน Where you go I go อันนี้ Bandit Bandit เอ๊ะตัวหิวนับชั้นยอดไอ้น้อง จังหวะนี้คือของเทพเต็มมือเลยเว้ย ทั้งหิวได้ ทั้งเพิ่มพลังตอนวิ่งได้ เรียกตดได้ โอ้ตบมือ ขอเนี่ยจุดเวลาสักแป๊บ จังหวะนี้แม่งปั่นแข่งกับคอนหมูเลย รับรองผมชนะ นะผมพูดไม่ทันอะไร Thank you คอสโม ตอนนี้เราก็กลายเป็นตัวล่อขั้นสูงสุด ไม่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  มานี่ หิวไอ้น้อง <laughs> โบ้ เหลือกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทั้งหมดหกคนนะครับ ตอนนี้ ชั้นห้าไอ้น้อง คลิปเลย เฮ้ย วีเหรอ ไอ้ ไม่กอด ชั้นห้า โอ้ ไม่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 เอาคอนโมไม่เอาคอนโม วี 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 พี่ชายผมเจอวีพี่ชาย ต้องให้วีมันเจอสักหนึ่งครั้งอะแล้วเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มละ เฮ้ยแต่อยากรู้ถ้าวีไล่มันจะเป็นไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่อยากตาย บู เจอสักที มองหาตั้งนาน แม่งสคริปต์ก่อน มันจะมีตรงไหนอีกอะ เฮ้ย แล้วมันดูครับเออ มาดูกันแบบเต็มตา ตื้อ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 เฮ้ แล้วอยู่ไหนเครื่องสุดท้ายอะใครปั่น ใครทำมันสุดท้าย ไอเชี่ย วีพันช์ ยังอยู่ด้วยโอ้โหหมาน้องดี เราจะมาตามติดผู้ชายคนหนึ่งเขาที่เขาชื่อว่าโคสโมนะ จังหวะนี้โต๊กเกอร์แล้วก็โต๊กเกอร์ทีวีไม่ไททันทีวีแมนดีกว่า ไม่ใช่หรอปะ ไอ้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก่อน พี่ชายโดนฆ่าไปแล้วหนึ่งรอบ ใครตายวะ โอ้ลวี ไม่เป็นไรไปด้านนี้วีมันทำให้สโลว์ได้โคตรโหด ที่สุดท้ายอยู่ไหนวะ คอนโมมาทางนี้ ไม่ เดี๋ยวแล้วใครทำเครื่องสุดท้ายวะ โอเคมาแล้ว ไนท์เมฝันร้าย ฝันดีสำหรับผมอะนะ ไททัน จะคิดถึงคุณไปตลอด คุณวี เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ย ไม่ใช่ ห้าคนแล้วเหรอ จำเบา หิวน้ำอ่ะ อืม thank you อืม เดี๋ยว ฮะ ใครมันไปเปิดวะ ไม่เป็นไรโรเจอร์อยู่ตรงนี้ มันก็เสร็จเลยสิถ้าอันนี้อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เตรียมตัว วิ่ง ลิง วิ่ง ฟิน แล้วจิ๊กอยู่ไหนเอ้ยแจ็คเอ้ยลืมแล้วลืมรู้ชื่อ อสิเวจะครับ ชิมปูกับคิชช่าเหรอ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ อืมตุด อืม เรียบร้อยโดนเลยไอ้น้องว่า ทำกูเขียนมาก เดี๋ยววิ่งอะไรอะ เขี่ยวแม่ง บูทเลย หมดเรนโบว์มาแล้ว หมดเรนโบว์อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ โรเจอร์ปั่นแล้วก็โดนไล่ เดี๋ยวฟินไปปั่นเอง จุดชนวนเกย์ โบ้ มามามา โอเค skip ป๊อปปี้กับคิชาคิชามาตลอดเลย บูท การกันบูท ต้องการบูท ใครมันไปอะไรกันตรงนั้นวะ โอเคเตรียมตัวครับระเบิดขี้หมาได้เลย เตรียมวิ่งชาร์จพลัง ไอหมา ไม่ มาเร็ว วีวีอยู่ไหน วีอยู่ไหน วี ไม่ เอา เอา ต้องการวีอะ แต่วีตายอะ โรเจอร์อย่าล่อมาหาทางนี้ดิเดี๋ยวกูตายเอา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อืม skip โบ จะทำอะไร Yes sir ไปปั่นเลย skip ไปดูก่อนดีกว่า เอ้ยแต่ไปก่อนดีกว่า ไม่ โดนกั้นพลัง แม่งโดนกั้นพลัง เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรวะแม่งไม่ซื้อของดิ ฮะฮะ ว้าว บ้า แม่งแบบพูดว่ากายลูก โกโก้เชิญ โก้โก้ ยูเชิญดิ โบ กูตั้งชื่อใหม่ ให้ลูก ชัดเจนเลยอะ เพราะแม่งเกมติดบั๊กอะ มึงห้ามวิ่งเกินขนาดชัดเจนสคริปต์ โอ้คอสโม คอสโมโดนคอสโมอะไร อะไรวะเนี่ย ไป ไม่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 แรงจะหมดเหรอ ว้าว เอา เจ๋ง แม่งไม่ใช่ว่าเจอตัวอะไรบวกด้วย คงไม่ใช่ main character หรอกมั้ง ถ้าเป็นนะกูโกรธ โหแล้วแม่งน่ากลัวขึ้นเลย คอนโมอยู่ด้วยแม่งก็รู้สึกดีเลย ไบนี่เหรอ ไม่เอา โอ้แต่มีใบนี่อยู่แบ็คเอาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ซื้อใบนี่ได้แล้วดิถ้าเจอแบ็คเอาครบห้าครั้ง อ่านต่อ ไม่ ตาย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  โอเคยังไม่เราขอจบกันในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ บ๊ายบาย Goodbye bro.